โก้
ครับผม
ทำอะไร
สวัสดีฮะวันนี้เรามา ประกอบเครื่อง
เล่นของใหญ่
เล่นของใหญ่ หลังจากที่เราทำมันพังไปประมาณ 4-5 เดือน แล้วเราก็ไม่มีรถใช้เลยนะช่วงนี้ เราก็ต้อง ทำเองนะตอนนี้ก็ กำลังจะประกอบแล้ว ตอนนั้นน่ะวันนั้นน่ะเรือ แม่งเอาลอกดึงเนี่ยแม่งหลังคาเกือบพัง ดึงเครื่องออกมาเนี่ยหลังคาเกือบพังนะด้วยเครื่องมันหนัก แล้วก็รื้อออกมาอะไรเรียบร้อยล้างกำลังจะประกอบเปลี่ยนชาร์ปสรุปแล้วชาร์ปละลายเนี่ยสองอัน ชาร์ปคู่หนึ่ง อันนี้ก็ คอยลุ้นกันแล้วกันว่ามันจะติดด้วย ไม่แน่ใจว่ะ
คอยดู นี่เจ้าคันนี้นี่แหละ
นะ นี่เห็นไหมเจ้า TFR หน้าจิ๊บของเรานี่ฉายามันคือเครื่อง TFR ไง แต่หน้าแม่งจิ๊บหน้าแบบนี้อ่ะ รถแคมป์รถแคมป์ เดี๋ยวคันเนี้ยถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำเป็นรถไอเนี้ยรถไว้แคมป์เลยจะเลิก ใช้มันแบบรุนแรงแล้ว
เอาไปลุยๆแบบเข้มๆดีกว่านะ
เดี๋ยวทำหลังคาทำอะไรเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูด้วยนะครับว่าทำหลังคารถแคมป์ ติดตามแล้วกันว่าโปรเจกต์หน้าเนี่ยจะเป็นรถแคมป์
เรื่องของใหญ่อ่ะ
แต่ตอนนี้นะครับก็เคลียร์ของลูกค้าก่อนนะครับแบบเยอะมาก
เอาให้มันติดก่อน โอเค
โอเค เดี๋ยวเอาให้มันติดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยคุยตอนนี้เดี๋ยวเขาหาว่าขี้โม้
เดี๋ยวว่าคิโมอีกนะ
นั่นแหละ
ลองหมุนอีก
เป๊ะ เสียงเพลงหายยัง เนี่ยที่เราขีดไว้นะครับก็คือ เราจะเช็คระยะนะครับว่าปากแหวนขึ้นสูงสุดแค่ไหน เราก็เลยขีดเมจิกไว้มันก็จะแบ่งชั้นกันตรงนี้นะครับตรงที่ปากแหวนขึ้นสุด เหตุผลที่เราต้องเช็ค ไอ้ตรงเนี้ยเพราะว่าเราไปเปลี่ยนชาร์ปมา โรงกลึงเนี่ยเขาเปลี่ยนชาร์ปเนาะเขาก็ทำการเจียข้อเหวี่ยงเนี่ยบางทีเนี่ยเจียมามันไม่เท่าเดิมเราก็ต้องไปปาดหัวลูกสูบทิ้งบางทีมันโขกฝา ก็เราต้องเช็คก่อนอันนี้ก็พอดีครับ ก็ไม่มีอะไรก็เช็คเฉยๆ
ถือว่าผ่าน
เพื่อความแน่ใจถือว่าผ่านถือว่าได้องศาเดิมตรงกลางนะครับบางทีมันเพี้ยนมาครึ่งมิลก็มีอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องดูด้วย อันนี้ปกติชัวร์เดี๋ยวไปประกอบกันต่อฮะ นี่ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเครื่องมือบ้านๆนะครับที่ ไปหาตรงไหนก็ได้นะครับ <laughs> เครื่องมือบ้านๆที่เราใช้เอาลูกสูบเข้านะครับสำหรับรถยนต์ใครไม่มีก็ทำเหมือนผมได้ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับผมก็ตัดแผ่นเลสมาเนี่ยเข็มขัด2ตัวนะครับ
คืออันนี้คือ
แล้วขันเอาแบบนี้
สร้างเอาเลย
เข็ดไก่ตัดเอาเมื่อเช้านี่แหละ
เออ
<laughs> ก็ปกติเราไม่ได้ทำพวกเกี่ยวกับ รถยนต์รถอะไรนะครับก็ นี่โดยเป็นรถตัวเองเราก็เลยต้องทำเองนะครับปกติทำพวกรถเล็กรถ chopper รถอะไรเงี้ยครับ อันนี้เป็นเหมือนแบบ
เจอคำสั่งด้วย
ไฟบังคับมากกว่า
ทำพังเองด้วยแหละ
<laughs> ใช่ก็เลย เครื่องมือเราก็จะอำนวยไปทาง chopper มากกว่านะจะไปสร้างงานมากกว่าทางนี้ก็เลย ไม่ค่อยมี อะไรเกี่ยวกับฝั่งนี้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอีกสักพักก็ ยังไงอ่ะก็อยากจะ ไปเล่นพวกเรโทรพวกอะไรเหมือนกันก็จะหาไว้นะครับพวกห้อยพวกอะไรพวกนี้
อืม ก็ตรงนี้ก็จะแต่งเป็นแคมๆไป
ใช่ครับก็ใครอยากสปอนเซอร์ให้ผมทำรถทำอะไรเงี้ย
อืม
ถ้ามีสปอนเซอร์ก็โอเคนะครับก็
พอก็ว่าไง
นั่นแหละรถพวกเรโทรพวกอะไรเงี้ย ได้เลย
เอามาลองเนาะมาเล่นกันเนาะ
แต่ขอ สปอนเซอร์ได้ไหมเล่าโอเคนั่นแหละ
อืม กล้าไหมเล่า อืม
โอเคเดี๋ยวจะเอาเข้าให้ดูนะว่า มันเอาเข้าไงเนี่ยเราก็จัดแหวน การที่ประกอบเราก็จัดแหวนให้มันไม่ต้องตรงกันห้ามตรงกันนะครับสักร่องเลยให้มันอยู่ตรงข้ามกันมากที่สุด
อืม
นะครับ ผมก็จะจัดประมาณแบบตามเสานะครับเอียงตามเสาอะไรประมาณนั้น4มุม แล้วก็นี่ครอบเข้าไป ติดนี่ ครอบเสร็จก็รัด ขันรัดไปเลย เอาไหล เดี๋ยวขันอีกตัวหนึ่งก่อน พอเราขันอีกตัวหนึ่งแล้วมันจะ เอาเข้าได้แล้วคันนี้ ให้มันแน่นเท่าๆกัน เพราะว่ามันต้องบีบแหวน3ตัว
อืม
ต้องบีบแหวน3ตัว เข้าเท่าๆกัน พอขันเข้าเสร็จเดี๋ยว เข้าเลยดันเข้าไปครับคราวนี้เดี๋ยวหาลองการให้มันตรง ไม่ให้ติดอะไรนี่ หาอะไรเป็นยางหน่อยก็ดันหัวลูกสูบไป มาเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วก็จับร่องกลางครับให้ตรงครับ ได้แล้ว
อันนี้ถือว่าได้แล้วนะ
นี่สำหรับว่า หมดกี่บาทวะซื้ออันนี้แม่ง
ต้นทุนเท่าไหร่นี่
อันนี้ซื้อมา20 บาท2 อัน40 บาทไอ้เหล็กนี่มันหาเอาหลังร้านนะครับ
แล้วถ้าเราสั่งเขากี่บาท
ก็ได้แล้ว ประมาณ400-500 1,100เหมือนกัน
โอ้สำเร็จรูป400-500เหมือนกันนะ
มันแต่มันได้เชื่อมติดเลยของมันอ่ะมันได้เชื่อมติดกันเลยเราไม่ต้องมา ขยับอะไรแบบนี้
อันนี้เราก็ใช้
อันนี้ก็ทำแค่เครื่องเดียวก็แบบนี้แหละ จบ
ลองดู
เดี๋ยวขันชาร์ปต่อ ใช่ไหมจ๊ะ
เออ
33ใช่ไหม
3
ชาร์ปกั้นอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมตอบกูอย่างนั้นวะ มึงให้ช่วยกูแบบมั่นใจหน่อยได้ไหม เสียชื่อศิษย์รุ่นที่1เลยนะเว้ย
อืม
33เอาไปตัดเอา แต่กูจะเอา35ว่ะ เกินนิดหน่อย2เอง
อืมเอา
คนกันเองได้ไหมล่ะ
เออได้ได้ได้กันเองเอา
เนี่ย โอเค
ต้องติดกับสายพาน power เลย
พัดลมอย่าเพิ่งใส่ก็ได้ใส่ในรถพี่พัดลมมันต้องถอดอยู่พี่
ใส่ใน power ได้สายพานเนี่ย มันใส่ได้ทีหลังได้ พัดลมเอาออกดีกว่า
เดี๋ยวเราเมกใหม่
นะ
น้ำเรียบร้อยนะ
กรอบเสร็จเรียบร้อย
โอเค นี่นะครับก็รันแรกเราจะสตาร์ทกันแล้วเราประกอบเอาเครื่องลงอะไรที่ว่าลำบากลำบากอ่ะเสร็จหมดแล้วตอนเนี้ย ก็เหลือสตาร์ทเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู โอ้ทีเดียวติดมันจะ เขาจะเชื่อไหมดิทีเดียวติดดิ
อย่างรู้ แหวนใหม่ ทางใหม่
อาการปกติเลยคือเสียง อะไรโอเคเลยนี่
ดังอะไรวะไม่เหมือนวะ
ดังกระเดื่องหรือเปล่าไอ้นี่มันดังนี่แหละพี่ธรรมชาติของมันเป็นทุกคันเลย TFR ถ้าเป็นเครื่อง TFR ดังอย่างนี้เลย
ทุกเครื่อง
แต่ผมตั้งวาล์วใหม่แล้วไง มันก็ผมว่ามันเงียบกว่าเขาเยอะ
แต่เครื่องมันหายสั่นไปเลย
หายสั่นเลย แต่ว่าชามัน โอเค
ครับแสดงว่ามันซุดนานแล้ว
ใช่
ครับ
นานแล้ว
เสร็จแล้วสำหรับงานหลวง
รอรับงานเลยครับเนี่ย
ต่อไปก็
มีรถวิ่งอะไรแล้ว
เดินได้เต็มที่แล้ว
ใช่ก็หลังจากที่ผ่านมานะเราก็ รถพัง
อ่า
ไม่มีรถวิ่งอะไรก็เดินงานอะไรก็ช้านะครับก็หลังจากนี้แหละก็จะเร็วขึ้นนะครับก็ฝากติดตามด้วย KK ครับต้อง ไป